I can tell you want me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้แตกยอดแตกใบ ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้นนะครับ ด้วยวิธีง่ายครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้แตกยอดแตกใบ แตกกิ่งแตกก้านออกลูกออกผล ด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ อย่างแรกก็จะมีนี่ยาพารา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้แค่2อย่างนี้แหละครับ มะนาวดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ยาพาราเซตามอล หรือว่ายาพาราเฉยๆนี่แหละครับ เราจะใช้แค่2เม็ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำมาทุบ ยาพาราของเรา ให้แตกละเอียดก่อนนะครับหรือ ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ครับ ในเครื่องฉีดพ่นของเราเลยนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย แบบง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝานะครับเครื่องดื่มชูกำลัง ลืมบอกไปนะครับว่าน้ำเปล่า1ลิตรนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาเขย่าส่วนผสมทั้งหมด นี่ครับคุณผู้ชมครับง่ายๆนะครับ ในการบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ใช้แค่2อย่างเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเรา ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นแบบนี้เลยครับ ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำของเราลงไป ตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งหรือว่า14 วันต่อ1ครั้ง จะทำให้ต้นมะนาวของเรา ติดดอก ออกผลลูกดก เต็มต้น กิ่งแทบหัก เหมือนต้นนี้เลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการ ทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่ กิ่งแทบหักเก็บกินได้ตลอดทั้งปี หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can.